ทำไมลูกค้าหลายคนถึงเปลี่ยนมาเลือกใช้ FWD ประกันสุขภาพเหมาจ่ายของ FWD นะครับ ไม่ทำให้คุณต้องปวดหัวเวลาเคลม ครบกว่าคุ้มกว่า เข้าใจผู้ป่วยจริงๆเวลาเคลม FWD ประกันที่เข้าใจคุณมากกว่าใคร เพราะ FWD นั้นเหมาจ่ายตามจริง ไม่ต้องมากังวลเรื่องค่าส่วนต่าง และไม่ถูกเซอร์ไพรส์ตอนเคลม ลองมาดูข้อแตกต่างสำคัญนะครับ ระหว่าง FWD กับบริษัทอื่นๆ และคุณจะเข้าใจว่าทำไมหลายๆ คนถึงมั่นใจและเลือก FWD ประกันสุขภาพเหมาจ่าย อันดับแรกเลยนะครับ FWD นะครับเหมาจ่ายตามจริงทุกหมวดหมู่ ยกเว้นแค่เพียงค่าห้องและ FWD นะครับสามารถแชร์ค่ารักษากันได้ภายในครอบครัวเดียวกัน สูงสุดถึง 5 ท่าน OPD แยกวงเงินชัดไม่ต้องลุ้น เช่น ค่าตรวจก่อน admit ค่ารักษาหลังจากออกจากโรงพยาบาล เคสอุบัติเหตุฉุกเฉิน การพบแพทย์แบบผู้ป่วยนอก ช่วยให้เคลมง่ายนะครับ ไม่สับสน ไม่ต้องควักเงินเพิ่ม หลายๆ ค่ายนะครับ ก็จะรวมทุกอย่างไว้ในวงเงินเดียวกัน ใช้นิดเดียวก็เต็มวงเงินแล้วนะ เสี่ยงที่จะจ่ายเองสูงมาก จุดแตกต่างที่2นะครับ ค่าแพทย์เยี่ยม หลายค่ายนะครับ มีการกำหนดวงเงินค่าแพทย์เยี่ยมต่อคืนเอาไว้ FWD นะครับ เข้าใจนะครับว่าค่าแพทย์เยี่ยมเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ใช่แพทย์ท่านเดียว จะต้องเป็นแพทย์หลายท่าน และแต่ละท่านก็จะต้องได้รับค่าวิชาชีพของแต่ละท่านตามความสามารถ และบางเคสบางอาการเจ็บป่วยหลายอย่าง ต้องใช้แพทย์เฉพาะทางหลายด้าน FWD นะครับเหมาจ่ายค่าแพทย์ไม่จำกัดวงเงินต่อคืนค่ายนะครับจำกัดแค่คืนละพันหรือ1,500จำกัดแค่วันละพันหรือไม่เกิน 2,000 บาทต่อวัน ถ้ามีการจัดแพทย์มาหลายคน ตรงนี้ลูกค้าก็จะต้องโดนส่วนต่างไม่ใช่น้อยๆนะครับ แต่ FWD เหมาจ่ายตามจริงครับ กรณีที่เป็นมะเร็งเต้านมหรือว่าได้รับบาดเจ็บรับอุบัติเหตุจนต้องผ่าเต้านมทิ้งทุกๆค่ายนะครับ ก็จะออกค่าใช้จ่ายในการที่จะผ่าออก แต่ไม่มีค่ายไหนนะครับ ที่จะช่วยในการที่จะเสริมกลับคืนไป คุณผู้หญิงนะครับ เมื่อเป็นมะเร็งเต้านมและเมื่อถูกผ่าออกนะครับ ประกันสุขภาพเหมาจ่ายเนี่ยของทุกๆค่ายก็จ่ายค่าในการที่จะตัดทิ้งออก และเมื่อเกิดอะไรขึ้นครับ เราก็จะห้อยตรงเตงนะฮะภาพลักษณ์แล้วก็จิตใจนะครับ บริษัทอื่นจ่ายค่ารักษาโรคไม่ได้ดูแลเรื่องจิตใจ FWD เข้าใจตรงนี้นะครับ เสริมกลับคืนให้เท่าขนาดเดิม อยู่ในวงเงินเหมาจ่าย ค่ายากลับบ้านนะครับ หลายๆ บริษัทกำหนดให้ไม่เกิน 7 วัน แล้วก็กำหนดวงเงินต่อครั้งและ FWD เหมาจ่ายนะครับ และให้ 14 วัน ค่ากายภาพบำบัดนะครับ หลังจากที่เรานอนพักฟื้นในโรงพยาบาลแล้วครับ หลายครั้งเราจะต้องมาทำกายภาพ หรือว่าเวชศาสตร์ฟื้นฟูต่อที่โรงพยาบาล หลายๆ ค่ายนะครับ ก็จะกำหนดจำนวนครั้งไว้สัก 2 ครั้งต่อ 1 การ admit FWD นะครับให้ 30 วันไม่จำกัดจำนวนครั้งในแต่ละวัน 30 วันไม่จำเป็นต้องเป็น 30 วันต่อเนื่อง ในกรณีที่ป่วยเป็นโรคร้ายแรงขึ้นมานะครับ FWD เข้าใจครับว่าจะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะครับ FWD เบิ้ลค่าห้องให้เป็น 2 เท่า แล้วก็มีค่าตกใจให้สูงสุด 100,000 บาท สรุปง่ายๆนะครับ FWD ออกแบบให้ลูกค้าไม่ต้องจ่ายซ้ำซ้อน ดูแลครบทั้งร่างกายจิตใจและก็ค่าใช้จ่าย